ขายเท่าไหร่เนาะ พูดดังๆแปดสิบนะอันนี้เอาไปออกได้นะ
โดนวิพากษ์วิจารณ์จากโซเชียลว่าเออการที่ตำรวจแต่งเต็มยศไปจับผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องการขายสลากเกินราคาหรือไปเล่นตลก
ขายเท่าไหร่ เท่าไหร่นะแปดสิบนะ
ซื้อรับดูเลยครับไม่เชื่อซื้อรับดูเลยครับ
คือคุณต้องการจะแก้ปัญหาจริงไหมหรือคุณต้องการอะไรสร้างภาพ
พูดดังๆที่ขายเท่าไหร่ เออก็ก็บอกพี่น้องสื่อมวลชนให้รับทราบนะ
แต่งเครื่องแบบเต็มยศไปถามคนทำผิดกฎหมายจะมีคนไหนบ้างที่บอกว่าผมทำผิดกฎหมายครับไม่มีหรอกครับ
ขายเท่าไหร่ เท่าไหร่นะแปดสิบนะ
ซื้อรับดูเลยครับไม่เชื่อซื้อรับดูเลยครับ
ลอตเตอรี่ขายเท่าไหร่ พูดดังๆที่ขายเท่าไหร่ เออก็ก็บอกพี่น้องสื่อมวลชนให้รับทราบนะ ว่าลอตเตอรี่ที่ไหนขายเกินคำชะโนดต้องขายเท่าไหร่ ขายเท่าโอเคเยี่ยมนะขายเท่าไหร่เนาะ พูดดังๆแปดสิบนะอันนี้เอาไปออกได้นะว่าลอตเตอรี่ที่คำชะโนดอุดรธานีขายแปดสิบที่ไหนขายแพงมาซื้อคำชะโนดนะโอเคนะ
วันนี้ก็มีเรื่องเขาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องผู้การจังหวัดอุดรธานีแต่งเครื่องแบบเต็มยศ ไปขอซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่คำชะ คำชะโนดนะครับนะ นะครับ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปถามคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่คำชะโนด ถามว่าสลากขายราคาเท่าไหร่แปดสิบบาทหรือเปล่า บอกมาสิ คำชะโนดขายราคาเท่าไหร่ นะ บอกสื่อมวลชนสิอ่านะครับ ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์จากโซเชียลว่าเออการที่ตำรวจแต่งเต็มยศเนี่ยผู้การจังหวัดอุดรธานีเนี่ย นะ ไปจับคนร้ายไปจับผู้กระทำความผิด เกี่ยวกับเรื่องการขายสลากเกินราคาหรือไปเล่นตลกอืม นะเพราะประชาชนเขาดูแล้วเนี่ยมันพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมันไม่เหมือนการไปจับคนร้ายเลย นะถ้าเราก็ แต่งเครื่องแบบเต็มยศ ไปถามคนร้ายไปถามคนทำผิดกฎหมายจะมีคนไหนบ้างที่บอกว่าผมทำผิดกฎหมายครับไม่มีหรอกครับ นะถ้าเราจะไปจับคนร้ายจะจับคนขายสลากเกินราคาเราก็ต้องปลอมตัว นะปลอมตัวไปไปล่อซื้อล่อจับอะไรเหมือนกับ ที่ไปล่อจับ พ่อค้ายาเสพติด นะครับปลอมตัวไปไม่ใช่แต่งเครื่องแบบ ตำรวจยศระดับนายพล พร้อมลูกน้องใส่เครื่องแบบเยอะแยะมากมายไปขอซื้อยาเสพติด พ่อค้ายาบ้ามันจะขายยาบ้าให้ไหมล่ะ มันก็ไม่ขายก็มันต้องปลอมตัวอะไรต่างๆนะครับการที่ผู้การจังหวัด อุดรเนี่ยไป แสดงแบบนั้นมันก็ทำให้คนมองตำรวจ นะนะมองไม่ค่อยดีนะมองคุณมาทำอะไรเล่นตลกหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นทำให้คนมองตำรวจดูยังไงแปลกๆจริงไหมครับพี่น้องคือคือคือคุณต้องการจะแก้ปัญหาจริงไหมหรือคุณต้องการอะไรสร้างภาพ หรือคุณต้องการที่จะสร้างภาพในจังหวัดอุดรนี่เห็นว่าคำชะโนดไม่มีการขายสลากเกินราคา นะแล้วก็เรียกผู้สื่อข่าวมาดู ให้มันเป็นข่าวเป็นอะไรแค่นั้นเลยคือคือทำแบบนี้มันผมว่ามัน คนจะมองตำรวจดูแล้วเหมือนไม่ได้มีความพยายามในการที่จะแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคาอย่างจริงจังใช่หรือไม่ ผมว่างานนี้โดนวิจารณ์ในทางลบเสียหายนะครับดูมันไม่น่าเชื่อถือไปดูนครนายกนครนายกนั่นมีการอะไรนะมีคนปลอมตัว แล้วก็ไปอัดเสียงแม่ค้าถามว่าขายสลากเกินราคาไหมเกิน นะ นะครับขายเกินราคาหมดนครนายกนะนะที่วันนี้มีข่าวเป็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง อัดเสียงอัดอะไรมาก็บอกต้องจ่ายตำรวจไหมต้องจ่าย จ่ายสวยตำรวจเดือนละพัน ต่อคน ถ้าไม่จ่ายก็ขายไม่ได้ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าอะไร นะแสดงให้เห็นว่า แสดงให้เห็นว่าอะไรครับแสดงให้เห็นว่าการขายสลากกินแบ่งเกินราคาของ ผู้ค้ารายย่อยนั้น เป็นไงฮะ สามารถทำได้เพราะจ่ายสวยให้กับตำรวจเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะเห็นมีมีข่าวแถวนครนายก มันน่าจะเป็นเรื่องจริงนะเพราะที่ผ่านมาก็มีประชาชนร้องเรียนผมนะหลายจังหวัด ว่าถ้าเราจ่ายเดือนละพันเราก็สามารถที่จะ เรียกอะไรสามารถที่จะขายสลากเกินราคาได้ อืม นะครับอืม นะฮะ อันนี้ก็เป็น ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการขายสลากเกินราคามันไม่สามารถแก้ได้มันต้องไปแก้ปัญหาที่หยี่ปัวนู่น รับมาจากกองสลากรับมาเท่าไหร่ แล้วมันขายให้กับ รายย่อยเท่าไหร่ ผมว่ามันขายเนี่ยเกินกว่าแปดสิบแล้ว นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ รัฐบาลต้องการจะแก้ไขก็ไปแก้ไขปัญหาหยี่ปัวเนี่ยเพราะไอ้พวกนั้นเนี่ยเสือนอนกินเดือนได้เป็นสิบล้านยี่สิบสามสิบล้านนะครับ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องเรื่องสลากนะฮะ อืม นะครับ